ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับเกม Meta World นะครับเกมเศรษฐี 2 นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมเศรษฐี 1 เรายังไม่เคยเล่นเลยนะครับก็ไม่เคยรู้ด้วยว่ามันคือเกมอะไรนะครับผมก็ไม่เคยเล่นในเกมนะเคยเล่นแต่แบบชีวิตจริงไงทุกคนก็น่าจะเคยเล่นกันนะครับบอกเลยว่ามันสนุกมากนะครับผมถ้าเล่นกับเพื่อนเล่นกับใครต่างๆนานาเนี่ยผมก็สนุกนะครับผมก็ซึ่งผมมีอะไรจะบอกทุกคน ผมอัดเกมนี้ไปแล้วนะครับแต่ว่าผมลืมเปิดไมค์นะครับแบบเซ็งเป็ดเลย เอาจริงๆเนี่ยผมส่งไปแล้ว20ใบนะครับ <coughs> ได้เป็นตัวนี้นะครับผมตัวมิลาดกับ ไซเบอร์ไซอะไรนะไซเฟอร์นะครับผม ก็โหเล่นไปแล้วอะ คือ เสียดายมากนะครับผมไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นใหม่นะครับผมมาเริ่มเลยนะครับตาที่แล้วผมชนะไปด้วยนะก็ไม่รู้ว่าตานี้จะชนะหรือแพ้นะครับ ไปเลย <coughs> เริ่มเกมไปเลยครับดูซิว่าจะเจอใคร มาครับมาครับเจอใครเอ่ย ไม่รู้ว่าเกมนี้ผมจะชนะหรือเปล่านะครับเพราะว่าเกมที่แล้วผมชนะไปแล้วไงนะครับ มาเลือกการ์ดที่ต้องการผมจะเอา ตรงนี้9โอ้เขา10
ได้เล่นคนที่สอง
เดี๋ยว มาเราได้ตังค์เริ่มต้น 300,000 นะครับผม พี่จะดวงดีเกินไปแล้วผมรับไม่ได้นะ4ครับเขาใช้การ์ด ไม่เงินผม
ตาฉันแล้ว
2 ล้าน เงิน เอา2 7ไปเลยนะครับเรากระโดดได้ใช่ปะ2 ถึง 7ใช่ปะ
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
ผมขอ2
กระโดดสอง
<coughs> ขอ2นะครับขอ2ไป 500,000 นะครับถ้าผมพูดไม่ดีก็ยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับเป็นร้อนในนะครับเจ็บมากเลย ร้อนในนี่มันทรมานอุ้ยเขาเน้นการ์ดเลยนะเนี่ย ดับไฟ อะไรคือดับไฟล่ะ เฮ้ย
ตาฉันแล้ว
อ๋อดับไฟ โอเค เฮ้ยดับไฟแล้วแก้ดับไฟได้ไหมเนี่ย จึ๊บ 790,000
ตาฉันแล้ว
เฮ้ย double ด้วยแล้วก็ double ไปอีกดิเป็นไง มันอยู่ในการคำนวณของผมเว้ย
สอง
ใช่ป่าวะไม่รู้อะโอเคเราได้เงินเดือนนะครับแล้วก็เลือกพื้นที่จะย้าย
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
อันนี้คือจะย้าย อันนี้ย้าย ซื้อโอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาแล้วไฟฟ้าผมก็ยังไม่หายเหรอเนี่ย
ตาฉันแล้ว
นึกว่าหายนะครับเราเอา9ไปเลยนะครับผมซึ่งเกมนี้ถ้าเกิดว่าวางครบ3แถวเนี่ยมันจะได้คะแนนเพิ่มนะครับ ก็ถือว่า ดีเหมือนกันนะครับมา ตอนนี้เราได้2แล้วนะครับดับไฟดับไงอะ
ห้า
อยากดับไฟอะ คือมันมีตัวละครหนึ่งที่ผมสามารถดับไฟได้นะครับแต่ว่ามันใส่ไม่ได้เนาะเพราะว่าค่าคอสของเราเนี่ยมันไม่พอนะครับผม
ตาฉันแล้ว
มา2กับ4ผมเอา ได้อะไรอะ double ไหม
4
4โอเคไม่เป็นไร โอเคตกใจนะเมื่อกี้เน็ตหลุด โอเค
7
ได้7ครับ เดี๋ยว
ตาฉันแล้ว
ผม double ไปเลยเอารถไฟนะครับแต่ว่าผมจะไม่ซื้อนะครับจะซื้อแค่1
2
ล้านเนาะ ก็เพราะว่า3 ล้านเอ้ย 500,000ซื้อ 500,000นะเพราะว่า
เที่ยวทางรถไฟ เลือกประเภทที่จะใช้เลย
มันเปลืองนะครับใช่มันเปลือง เราจะซื้อตรง3 แถวนะครับ
6
มันคือการคำนวณ ไม่รู้อะเราดูก่อน
ตาฉันแล้วการได้เลย
โอเคไปย้าย ปั๊บ แล้วก็ ซื้อ 760,000เรียบร้อยนี่คะแนนเราจะเป็น5ป่ะเอ้าทำไมไม่เป็น5
5
<coughs> เกินไปหรือเปล่า อันนี้ผมดูผิดเหรอเนี่ย
ตาฉันแล้ว
มาครับ ซื้อ5 ถึง 7งั้นเอา5 ถึง 7ได้อะไรอ่ะได้5โอเคสวย
ไม่นะ
แต่ไม่เป็นไรครับเราซื้อต่อได้นะครับ ตอนนี้ตังผมเริ่ม
ต่อสำเร็จ
ร่อยหรอแล้วต้องคิดดีๆแล้วตังผม <coughs> โอ้ยคันคอไปสปินอุ้ยได้รับเงินเดือนอีกแล้ว โอ้โห นี่คือผม เงินโอ้โห ไม่ก็ ผมต้องเล่นดีๆแล้วว่ะ เงินผมมาดิ
2
<coughs> เดี๋ยวเงินผม
สร้างแลนด์มาร์ค
เหลือ 2,500,000 double ด้วยอ่ะอะไรวะ เกินไปหรือเปล่าตังผม 2 ล้าน
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมต้อง
ตาฉันแล้ว
เลือกดีๆแล้วครับ เดี๋ยวนะ ไม่ผมคิดมากปั๊บคือถ้าเราถึง7 ถึง 9มันมีโอกาสได้7เว้ย โอ้ยเดี๋ยวงั้นเอานี้ โอเค มันจะได้10 ถึง 12นะครับป้องกันไว้ก่อนนะครับ
ตาฉันแล้ว
ไปเลย 10 ถึง 12
Double 12
12โอเคได้การ์ดครับ <coughs> การ์ดอะไรเอ่ย อะไรวะ2อ๋อโอเคหุยดีนะเนี่ย
ตาฉันแล้ว
ไป7เลยครับ จะได้3แถวนะครับ มาครับมาครับ ซื้อไปเลย900,000นี่7ปะ นี่ไง7ครับเป็นไง แต่ทำไม3แถวตรงนี้มันไม่ขึ้นวะ แปลกเหมือนกันนะอุ้ยเขาซื้อคืนแล้ว ไม่นะแต่ว่าตังผมอุ้ยแต่เขาเหยียบ5 ล้านเลยนะ เฮ้ยนี่เขาคิดผิดหรือคิดถูกวะเนี่ย
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วตาฉันแล้ว
แต่ตังเขารวยอยู่แล้วนะครับ อุ้ยเราได้10 ล้านแล้วเรากลับมารวยแล้วครับกลับมามั่งคั่ง เอา5เอา5กันไว้ก่อนนะครับกันไว้ก่อน5 5แบบยังไม่เสี่ยงดีกว่านะครับ 5เหมือนกัน อุ๊ยเขา3แถวแล้วว่า เขา3แถวแล้วว่า ผมจะใกล้เพแล้วเนี่ยเดี๋ยว
ตาฉันแล้ว
มี10ถึง12นะครับกับ7งั้นผมจะเอา10ถึง12แล้วกันนะครับ โอเค11ได้อยู่
11
ได้อยู่ครับมาอัปเกรดไป
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูซิว่าตานี้จะชนะได้เปล่าตึงเหมือนกันนะครับทุกคน
3
3เราได้ double ด้วยนะครับโอเคถือว่าได้อยู่ double ไปเลย double ไปเลย
ตาฉันแล้ว double 2
2 ไป up ครับ ไป1ล้าน
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคแล้วก็อุ๊ยได้ double อีก
ตาฉันแล้ว
โอ้ยได้ double อีกเหรอ เกินไปเป้าโอ้ยแต่
double 12
ไม่เป็นไรเราซื้อต่อได้ครับ ลืมเลยเดี๋ยว มาซื้อต่อครับ
ซื้อต่อสำเร็จ
โอเคสวย อุ๊ยแต้มเดียวทุกคน
ตาฉันแล้ว
อีกแต้มเดียวผมชนะแล้วเชื่อปะ ผมชนะละ อุ๊ยก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่หรอกก็ไม่ได้ตึงชนะ โอ้ยเป็นไง ระดับผมแล้วจริงๆผมไม่ค่อยถนัดเกมนี้เท่าไหร่เลยนะครับ ใช่ไม่ถนัดเลย แต่ว่าผมก็ชนะนี่เก่งเหลือเกินนะเนี่ย อุ้ยแรงฟรี แรงฟรีแล้วทุกคน อ๋อก็จะได้อ๋อเป็นพวก ของต่างๆที่เราจะได้ใช่ปะ น่าจะใช่นะครับ โอเคเราข้ามไปเลยนะครับเราไม่อยากดูใช่เปลืองเวลานะครับเสียเวลา ฮะ เดี๋ยวทำไมผมออกอ่ะมาทุกคนมาใหม่เมื่อกี้หลุดเฉยเลย ไม่รู้หลุดได้ไงนะครับนี่อุ้ยเราได้ตั๋วเยอะอยู่นะ เฮ้ยอยากสุ่มอีกอะได้ไหมอะขอสุ่มอีกได้เปล่าตอนนี้เรามีอยู่กี่ใบ มีอยู่6ใบนะครับ ผลงานรับได้ใช่ไหม นี่เราจะได้ตั๋วมาครับ อุ๊ยได้เยอะมาก แจกเยอะจริง แจกเยอะมากนะครับเกมนี้บอกเลย ครับนี่ได้2ตัวอุ๊ยแจกเยอะไปเปล่า เกมแจกเยอะมาก โอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มดูนะครับว่าเราจะได้สีม่วงไหมนะครับเพราะผมว่า <coughs> ที่ผมเล่นมาเนี่ยก็คือผมได้ ม่วงไป2ตัวแล้วนะครับก็คือไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าก็สุ่มไปเลยนะครับถ้าได้นี่คือผมเนี่ย ดวงดีมากๆเลยแต่ว่า มันคงยากแหละใช่ไหม ไปครับนี่เอฟเฟกต์การสุ่มนี่ สวยมากๆนะครับผมก็คือ แบบเป็นคล้ายๆโลกอนาคตเลยนะครับสีม่วง ขาวเต็มเลย นี่มันกลิ่นเกลือชัดๆเลยนะครับเนี่ย ว้าว ซ้ำหมดเลยนะครับ โอเค เราเหลือ7ใบมันซื้อตั๋วสุ่มได้ไหม เพราะว่าเรามีอยู่60เพชรนะครับ นี่ร้านค้า อุ้ยมีแต่ให้เติมไว้เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันซื้อตั๋วได้หรือเปล่า ตั๋วอยากซื้อตั๋ว ไม่มีหรอ อยากซื้ออะ ตั๋วสุ่มอะ เดี๋ยว อยากซื้อจริงๆ ร้านค้าพอยต์หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่เป็นไรนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นอีกสักตาหนึ่งดีกว่านะครับผม บอกเลยว่ามันมากนะครับ ไปเลย Let's go 100 บาท มาดูซิว่าเราจะเจอกับใคร เจอกับใคร 11 ว่ะเฮ้ย เจอกับคลีทริก อ่านชื่อไม่ทัน ชื่อว่าอะไรนะ คลีทริก ตีนากี เดี๋ยวถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัย ผมกลางอยู่แล้วปะ อ้าว เขาเลือกกลางไปแล้วว่างั้น นี่ ผมนี่เลย 11 จะสู้ 11 มันยากนะน้อง
ได้เล่นคนแรกเล่นเลย
ผม double ก่อนเลยนะครับ บอกเลย double นี่จะต้อง
ตาฉันแล้ว
ดีนะครับ double ได้
Double 2
2 ตารางเลยเนี่ย พับ 500,000
ตาฉันแล้ว
ผมเอาจำด้วยไหม เอาจำดีไหม จำด้วยนะครับ เพราะว่าผมอยากไป 12 นะ เป็นการ์ด โอเคไปการ์ดเลยครับ
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลยกระโดด 12
ปั้ม การ์ด เป็นอะไรอ่ะ คูปองลดราคา
เก็บการ์ด
คูปองค่า อ๋อ ก็คือเวลาเราผ่านคนอื่นเนี่ย
9
มันก็จะแบบเงินมันก็จะลด 50% ใช่ป่ะ ถ้าคิดไม่ผิดอะนะ
ตาฉันแล้ว
ผมว่าดีนะ ไป8 เอ้ย 8 มาเดิมดีกว่า เอา 5-7 ละกันนะครับ
7
ปรับ 7 โอเค สวยครับทุกคน เราจะได้ซื้อแบบเป็นแถวแถวไปเลยนะครับ เธอเอาฝ่ายตรงข้ามมา เท่าไหร่เอ่ย
7
7 เหมือนกันว่ะ มาครับ เขาซื้อมา
ตาฉันแล้ว
แล้วก็ 12 ไปเลยครับ double ไปเลย นะครับ เดินแตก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 
Double 12
เดิน แล้วก็ซื้อครับ 1 ล้าน วิเราได้ double อีกอะ
ตาฉันแล้ว
เกินไปหรือ โอ้ double อย่าใจเย็นนะครับ คือ double เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรากด double ใช่ไหม แล้วจะตกเหวเว้ย งั้นเอา 2-4 นะครับ 2-4
4
4 โอเค ไป 1 ล้านครับ ชิวๆครับ เงินชิวๆตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะกด 12 ตาหน้านะครับ <coughs> วิ
Double 2
double ด้วย โอ้ my god ไม่เป็นไร เราก็มีนะครับ double
11
11อุ้ยเขาได้ที่เดิมว่ะทุกคน ผมกะว่าจะไปซื้อสักหน่อย
สร้างแลนด์มาร์ค
เออนะ 12อุ้ย 12มันตรงนั้นเลยนี่ว่า
ตาฉันแล้ว
แล้วคนอย่างผมอยากซื้อไง โอ้ยแบตเตือนอะไรตอนนี้เนี่ย แล้วผมคนอย่างผมอยากซื้อไง
Double 12
คือผมอยากจนเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นนี่ไงคูปองลดราคาใช้ไปเลย
ใช้การ์ดป้องกันไหม
เราจะเสียแค่
ตาฉันแล้ว
1,300,000 นะครับ ถือว่าดีนะครับ แล้วก็อยากซื้อต่อเลยนะครับผม อ้าว เฮ้ย เอาทำไมซื้อไม่ได้อ่ะ อย่าบอกนะอัปเกรดเราซื้อไม่ได้อ่ะโอ้โห
ตาฉันแล้ว
แห้งเลยทุกคน แห้ง แห้งกระเป๋า ก็ผมนึกว่าซื้อได้
10
ผมไม่รู้ไง ผมไม่รู้ แล้วผมเสียตังค์ฟรีด้วย ผมนี่ สูดเลย สูดอากาศเลยอะไรเนี่ย อัปเกรดอัตโนมัติเหรอ อ๋อ อัปเกรดคือเวลาอัปเกรดแล้วจะซื้อต่อไม่ได้หรือเปล่า
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ ไม่เคยเล่น
3
3 ตอนนี้ผมจะแพ้ไหมเนี่ย
ตาฉันแล้ว
มาผมไป8 ผมไป8นะครับ เผื่อได้4 4 4ไง เออ สวย เราได้ double นะครับ double โอเค อุ้ย ต่อไป2 double โห 2 ล้าน
ตาฉันแล้ว
อย่าดีกว่า เรา shop ดีกว่าทุกคน เรา shop
3
shop อะไรอ่ะ ได้อะไรอ่ะ
เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย
อาหารพุ่งรวด อันนี้คืออะไรอ่ะ ก่อสร้างทางไกล โอเค 3 ล้านด้วย เดี๋ยวเงินไม่ได้ดู
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
กดไปเลยครับเราจะได้3ต่อนะครับ ฟรีด้วย นี่ 8 แต้มครับผม อีก2แต้มเท่านั้น โอเค อีก2แต้มเท่านั้นครับ
7
โอเค เดี๋ยวผมจะ double นะครับ double นี่เรา อุ๊ย ไม่นะ เขาซื้อไปเลี้ยว ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าได้ตังมา
โอ้เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
โอเคอุ๊ย ซื้อครับ เราจะ double นะครับ
ตาฉันแล้ว
เราจะซื้อของเขานะครับ
2 ไม่นะ
โอเค ซื้อได้ป่ะ โอเค ซื้อได้
ซื้อต่อสำเร็จ
มาตอนนี้เรามี8 แต้มแล้วนะครับ
ตาฉันแล้ว
ถ้าเราไป7ผมซื้อ7ดีไหม ผมซื้อ และผมซื้อ
7
7 นี่ตังค์ เดี๋ยวดูตังค์ด้วยนะว่า โอ้ย เขารวยแล้ว ไม่เป็นไร
ซื้อต่อสำเร็จ
ถือว่าเป็นการลงทุนซื้อต่อไป โอเค อีกแต้มเดียวครับ อีกแต้มเดียว
11
11 นี่เขาได้นี้ว่ะ ถ้า โอ้สร้างการลูกเต๋า
ตาฉันแล้ว
โอเค 2-4ผมชนะแล้วครับไม่ว่าจะได้2ไม่ว่าจะได้3ไม่ว่าจะได้4ผมก็ชนะและ เรียบร้อย
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมนี่มันโนวันเกมนี้จริงๆนี่ผมไม่เคยเล่นนะเนี่ยหรือว่าเขา น่าผมน่าจะเจอกับแบบว่าคนยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ โอเคก็ชนะแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมก็สำหรับเกมนี้นะครับผมก็มีประมาณเท่านี้แหละนะครับผมถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปโหลดกันด้วยนะ เนี่ยเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แล้วก็ผมก็ ช่างมันเถอะนะครับผมโอเคผมอยากสุ่มปิดท้ายจังเลย อยากสุ่มปิดท้ายจังเลย3ตัวได้ไหม โอ้โหได้1,000 3ไม่เป็นไร ผมอยากสุ่มทีละใบสุ่มทีละใบเลยทุกคน นี่ตึงจัดสุ่มทีละใบ ไปเลยครับสุ่มทีละใบ ไม่ต้องไม่ดูอีกในวันนี้โอเค สุ่มไปครับ ขาวไป สุ่มอีกครั้ง สีฟ้าว่ะ อุ๊ยตัวอะไรครับเนี่ย ขาว สุ่ม ขาวอีกแล้ว ได้ม่วงไหมเนี่ย สุ่มขาว สุ่มอีก ขาวอีก <laughs> เดี๋ยว สุ่มโอ้ยสีฟ้า ผมไม่ยอมผมจะใช้เพชรแม่มเอาให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยเติมซื้อเพิ่ม โอ้โห เกลือจังเลย โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายนะใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนี่ครับผมพูดไปหลายรอบแล้วเนี่ย